สวัสดีค่ะพบกับน้องปูเป้ในช่องงามโชค Family นะคะ วันนี้น้องปูเป้ก็จะมาจัดผลไม้ให้แม่วาดนะคะ
อ่าไปเลยค่ะ เอามาเทเลย
เดี๋ยวไปเอาผลไม้ก่อน
มีอะไรบ้าง
นี่ มันแก้วมีกล้วย
อืมเอามาเทเลย
มันตะกร้า
วันนี้พี่เป้จัดให้เลยนะคะ
สองตะกร้า
พี่เป้จัดให้ไม่ว่าแต่เช้าอ่า
สามตะกร้า
วันนี้พี่เป้มาเฝ้าน้องรอแม่เลย
สี่ตะกร้าห้าตะกร้า
ไม่ต้องนับหรอกลูกเทเลย เทใส่เลย
อันนี้ด้วยเหรอ
จ้ะ ยกมาทั้งตะกร้านั่นแหละ ยกมาเลย ยกได้ไหม
ตะกร้า
อ่า ยกได้ เทเลย ไป ยกไป ยกไหวไหม เออเออเก่งเถอะวะ เออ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  เฮ้ย เออ เอาดูผ้าห่มมิละสินั่น ผ้าห่มน้อง โอ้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 น้องจะกินด้วยแล้ว น้องจะกินด้วยแล้ว เอาดึงผ้าไปทางนู้นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ดูค่ะ จะกินด้วยแล้ว จะกินด้วยแล้ว โอ้ย แม่บอกว่า โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวทำไมนั่น
ขึ้นกะละมังแล้ว ดูเหยียบผ้าด้วย
ดูดู
แม่วาดก็จะกินยากหน่อย <laughs> ดูผ้าสิมาออยู่ข้างหน้าหมดแล้วพี่เป้ อ่ะโอ้ย โอ้ย
แต่ว่ารีบกินเกินไป
อ่า ดูผ้าหลุดลุ่ยหมดแล้ว โอ้ย ต้องถอดไปซักให้แล้วเนี่ย เปื้อนขี้ดินหมดแล้วอีหละนอนคุกขี้ดินเด้ อ้าวอ้าว อ้าว แม่เบียด แม่เบียดหนูไปด้านซ้าย โอ้ย โอ้ย พี่เป้เรียกน้องมานี่เลย เรียกน้องมานี่เลย มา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  มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ
เหยียบของแม่เละหมดแล้ว
้ เออ เหยียบของกินแม่เล็บหมดแล้วโอ้หนูจะกินด้วยดิ ก้มต่ำแล้วค่ะตอนนี้
มานี่แล้ว
เออ <laughs> ลิ้นอะไรยาวแท้ <laughs> ดูลิ้นเขา จะกินด้วยบ่โอ้เหยียบใหญ่เลยเอาเข้าทั้งสองขาแล้วทีนี้ เอา เอาดูค่ะ โอ้เอาเป้ถอดออกให้น้องได้แล้วลูกถอดเลยถอดได้ไหม
ไม่ได้
ระวังชนนะชนแล้วนะ
มันชนหนูเหมือนกัน
เหรอ ชนแล้วเริ่มชนแล้วเริ่มมองเห็นแล้วเด้ เดี๋ยวให้กินอ่าเช้าเช้าก่อนจะทำความสะอาดนะฮะ เอ้ย เอ้ย เออเมื่อวานแม่วาดก็พังโคกอ่าพังโคกหมดเลย
พ่อฟัง
อืมโคกพัง
มานี่มานี่ลูก
มาหาพี่เป้มาละมา
อย่าไปเหยียบกระมัง
เออโอ้เละหมดแล้วอ่ะกล้วยอ่ะ กล้วยมันแก้วเละหมดแล้ว อีลาบดให้เรียบร้อย
บดให้แม่เลย
อ่าบดให้แม่เรียบร้อย พี่เป้นั่งเฝ้า <laughs> โอ้ยลิ้นห้อย ไอเด็กลิ้นห้อย ดูพี่งามพี่งาม พี่งามบอกว่าแม่ได้อะไรกินเนาะ ได้ยังกินเนาะ
เข้าไปสองขาแล้วแม่
ฮะเอาเข้ามาสองขาแล้วนะ
แล้วก็กำลังจะ นั่น
เออเนาะ คิดดื้อเนาะ เอาเอาคราดมาขูดหน่อยลูกนี่ขูดขยะออกหน่อยเร็ว ทำความสะอาดคอกหน่อยเอาพี่งาม พี่งามทำอะไร
น้ำเป็นอะไร
เอาแล้วเด็กน้อยเหยียบกล้วยแม่เละหมดแล้ว เหยียบมันแก้วแตกหมดแล้ว
ไม่พลาดอ่ะแม่
นู่นไงนู่นไงอยู่ข้างๆ
มันไม่ใช่พลาด มันคือจอบ
อยู่บนรถนะลูก เออ เออเออ เออ เวลาน้อยเหยียบเละเบิดเลย โอ้ยเอาปะปะ ไอ้ลุกขึ้นมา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 
หนักด้วยเด้ง
อืมหนักเลยยกไม่ได้ สงสัยได้ของเล่นของใหม่แล้ว
กำลังแตก
อืม อ่ะขูดขูดหญ้าออกด้านข้างเลยละเป้หนูทางนู้น
มาให้หมดเลยเหรอ
จ้าขูดออกให้หมดเลย โอ้โอ้โอ้ดูคน โอ้ดูคน คนจะตีลังกาแล้วคน <laughs> เออ กะละมังแตกเด้อ กะละมังแตกเด้อคนงาม เวลายกไม้ออกไปทางนู้นวะลูก ยกไม้นั่นน่ะ เอาหนูมาทางนี้สิ หนูมาอยู่ทางนี้ยกไม้ไปทางนู้น โอเปเอาขาหลังเข้าแล้วเข้าสามขาแล้วทีนี้ เอา โอ้ย โอ้ย โอ้ยกะละมังติดขา เออ ระวังชนเด้อระวังชนเด้อ
ตีเลย
อือ
ดื้อ
ดื้อหลายตีเลยพี่เปสิตีคนแล้ว พี่เปสิตีคนแล้วคนดื้อ
กะละมังสีแตกแล้วจ้ะ
อืมกะละมังสิแตก พี่เปบอกกะละมังสิแตกแล้ว ดูค่ะคอก ล้มระเนระนาดมาแล้วเออ ทางนั้นก็ล้มนะแม่ควานก็ มายกขึ้น ยกขึ้นไม่ว่าก็ดึงลง อืม โอ้โอ้โอ้ อ่าอ่า เอาขูดเลยขูดเลยเป็นไรหรอกขูดเลยลูก อืม ขูดมาเลยไม่เป็นไรขูดไป อืม
แต่ว่าไม่สนใจแล้วร้องบ่อยเกิน
อืม
ยังไม่ออก
อืม
ไม่ออกแบบนี้แม่
เดี๋ยวให้พี่เป้ไปช่วยดูดนะนมอ่ะ เออ ให้ไปช่วยดูดไหม อมไว้ซื่อๆบ่นมนั่น ฮะ เอ๊ะ เด็กน้อยขี้ดื้อ อ๋อ เออเอาแล้วก็ขูดออกข้างนอกเลยลูก เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บ
ดันออกไป
อืม อืม เสียงขู่ดีแท้เนาะ อืม เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ค่ะ จะทำความสะอาดเสร็จไหมเนาะวันนี้เนาะ เสร็จ <laughs> พี่เป้บอกว่าเสร็จ
น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย